สวัสดียามบ่ายบ่ายแบบร้อนๆเลย บ่ายแบบแดดช่ำๆได้แบบบ่ายแบบร้อนๆบ่ายแบบแดดแรงมาก <laughs> ขอบพระคุณพระพุทธเจ้านะคะที่ได้ส่งพวงมาลัยให้ดิฉันขอบคุณค่ะแต่ดิฉันย้ายศาสนาแล้วนะท่าน ดิฉันเป็นคริสเตียนละดิฉันเบื่อข่าวพระ <laughs> ดิฉันเบื่อ ไป ทุกคนสวัสดีครับแพรรี่สวัสดีคุณแพรจ้าขอจอเข้าใจหน่อยแล้วขอจอเข้าใจหน่อยแล้ว boost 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 energy แล้ว energy แล้ว ขอบคุณพระเจ้า <laughs> boost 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 โหเดี๋ยวเขาถอนผมงอกก่อน นี่ถอนผมงอกนี่ดูผมงอกดูผมงอก ขอถอนผมงอกก่อนผมงอกเส้นเบอเริ่มเลยอ่ะ อือหือ ยังไม่แก่เลย นานๆจะเจอไลฟ์ทีอ้าวทำไมใช้คำว่านานๆล่ะ ทำไมใช้คำว่านานๆเจอไลฟ์ทีในเมื่อดิฉันไลฟ์ทุกวัน ไม่เข้าใจเลยทำไมถึงพูดว่านานๆเจอที ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ดิฉันไลฟ์ทุกวัน ไปทุกคนมาแล้ว ทุกคนมาเร็วทุกคนต้องมาแล้วนะ ไปแพรรี่เขามาแล้วแพรรี่เขาพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดียามบ่ายสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ นะพระจะอวยพระพรแล้ว เวลาไหนบ้างอ่ะมา สวัสดีจากรัสเซียโอ้โหอยู่รัสเซียเลยเหรอ ดิฉันว่าดิฉันต้องโกนหนวดอีกสักหน่อยแล้วมั้งเนี่ย หนวดเขามันเคิมเหลือเกิน ไปตัวจริงเสียงจริงค่ะไม่จริงไม่ติงนางทุกคนเดี๋ยวดิฉันโกนหนวดหน่อยดีกว่า ขอจอนะคะกดตะกร้าให้หน่อยเร็ว ช่วยกดตะกร้าให้ด้วย ช่วยกดตะกร้าหน่อยเร็ว เฮ้ยเห่าทำไม กดตะกร้าปลาอินทรีหน่อยเร็วทุกคน กดตะกร้าปลาอินทรีให้หน่อย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ขอจอขอใจค่ะ คุณแม่มาเร็ว ขอบ้านแรก ขอบ้านแรกสำหรับไลฟ์นี้ ขอบ้านแรกสำหรับไลฟ์นี้ค่ะ แสงสีก็มืดเหลือเกิน ขอบ้านแรกสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานนะคะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยขอบคุณค่ะ บ้านแรกมาแล้ว บ้านแรกสำหรับไลฟ์นี้มีคนเจอเปิดให้แล้วนะคะ มีคนเจิมแล้ว คนเปิดมีแล้วคนตามก็ต้องมี เมื่อมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามนะคะ ร้อนมากแม่คุณเอ๋ยสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานนะจ๊ะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็สามารถที่จะแบบว่า eating กันได้เลย สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอจอให้หนูก่อนนะ ตอนนี้นะ ไปก่อนใช้ Wi-Fi อันนั้นใช้อันนี้ดีกว่า สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอจอให้หนูก่อนนะคะ ไปเร็วหนึ่งบ้าน ขอจอให้ก่อนเร็วหนึ่งบ้านเลยหนึ่งบ้านต้องเคาะจอเคาะใจหนึ่งบ้านนะคะ519ท่านหนึ่งบ้านต้องมาแล้ว ได้กี่ขีดคะคุณแพรรี่อยากทานพี่นิดามันจะมีแพ็คแบบ200กรัมกับ400กรัม200กรัมก็คือ2ขีดได้2ชิ้น อันนี้เป็นแบบแพ็คใหญ่ที่แบบขายดีจะเป็น4ชิ้นนะคะ400กรัม เลือกเอาเลยค่ะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่มีหมดแพ็คเล็กแพ็คใหญ่มีหมดนะคะเอาที่สบายใจเอาที่แบบว่าอยากเลือกอยากลองและอยากทานอ่ะหนึ่งบ้านให้หนูด้วยนะคะถุงทองถุงทองมาแม่เร็วแม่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 อ่ะถุงทองถุงทองรู้จักชื่อตัวเองยังลูกนี่แล้วก็มีเคฟด้วยนะคะเคฟยามบ่ายอยากกินเคฟ
อ้าวนี่ไงตัวนี้
อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จมันไม่ไปไหนเรามันอยู่นอนห้องน้ำของมันทุกวันมันเย็นไหมกดตะกร้านะคะ
พ่อมีพี่แมว
กดตะกร้าให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ445ท่านขอจอขอใจให้ด้วยค่ะขอจอขอใจให้หนูหน่อยยามบ่ายเจอกันไอ้ถุงทองมันหล่อจังวะไอ้ถุงทองมันหล่อจังมันสวยจังเลยถุงทองเนี่ยมันสวยจังเลยไอ้ถุงทองมันสวยจังอะลูกหืม สวัสดีทุกท่านนะคะ519ท่าน ปลาอินทรีมาเสิร์ฟแล้วนะใครอยากสั่งสั่งเลยจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับเขาเดี๋ยวตอน กลางคืนขายดีนะลูกค้าเยอะนะ อยากกินกินเลยอุดหนุนหน่อย ถ้าคนละหนึ่งบ้านมันจะเป็นไรไปล่ะ อุดหนุนกันก็จะได้ปลาไปทานไง ปลาก็ทำใหม่ทุกวัน ขอหนึ่งออเดอร์นะคะจากไลฟ์นี้ค่ะ
ครับ
อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลย ใจดีกดตะกร้ามานะคะ เคฟน่ากินไหมเขามาขายหน้าบ้าน เดี๋ยวถามก่อนอาจารย์เป็นคนจ่ายตังค์ จอดรถพอดีไปข้างนอกมา เคฟมาขายหน้าบ้าน หน้าบ้านดิฉันจะของกินมาบ่อยเดี๋ยวข้าวเหนียวต้มตำเดี๋ยวหน้าไก่ทอด มาบ่อยมาทั้งวันเพราะว่าเด็กทำงานไงมันมีเด็กอยู่ไง มีคนงานไง พลุกพล่าน กดตะกร้านะคะอินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยสวัสดีค่ะคุณโบวี่สวัสดีค่ะพี่ไข่มุกสวัสดีค่ะ กดตะกร้านะคะอินทรีแดดเดียวเด้อ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วนะพร้อมทานรสลูกชิ้นมีทุกอย่าง รสลูกชงลูกชิ้นมีตลอดทั้งวันน่ะของกินตลอดทั้งวัน มาสองบ้านแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อจ้าอินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทานนะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยแพ็คเล็กแพ็คใหญ่เลือกเอาเลยจ้ะ แพ็คเล็กแพ็คใหญ่เลือกเอา ของทุกอย่างอยู่ในตะกร้า ขออนุญาตช่วงเย็นนี้ขออนุญาตไลฟ์2 ชั่วโมงนะคะถึง5 โมงนะ เป็นเวลาที่ เรารู้กัน อินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้แล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟสามารถทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าเลย ใจดีกดตะกร้าค่ะ มาใครอยากอุดหนุนเชิญ ใครอยากอุดหนุนเชิญค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเนื้อหนาๆ ใจดีแค่กดตะกร้า สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งนะคะหลังส่งแล้วกรุงเทพวันเดียวถึงเลยปริมณฑลไม่เกิน2 วันได้เลยค่ะ คุณพี่ที่อยู่อยุธยาเมื่อกี้ไม่เกิน2 วันหรอกเชื่อสิ กดตะกร้าเลย1 บ้าน เอาแบบแพ็ค4 ชิ้นไป เอาแบบแพ็ค4 ชิ้นไป กดกันไปเลย ถุงทองเอามาหยด เอาถุงทอง กดตะกร้านะคะ ไปเปียกอะไรมาเนี่ยมึงเนี่ย ไปเล่นน้ำมาเหรอทำไมเปียกแม็กอย่างเงี้ย ฮะถุงทองไปเล่นน้ำมาเหรอ ใจดีกดตะกร้านะคะ ไปทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่แวะ3บ้านแล้วขอบคุณค่ะ ปลาทอดทุกวันนะ <laughs> ถุงทองอยากกินด้วยทุกคนดูมันสิ แมวบ้านดิฉันนะแต่ละตัวแต่ละอะไรมันโซน มันโซนมากมันคือแบบอะไรของมันก็ไม่รู้ ลงมา <laughs> แล้วดูมันอ้วนตึบเลยอะขาก็สั้นดูขามันดีดูขามันน่ารักไหมขามันเป็นจ้ำๆอะ <laughs> ถุงทอง ถุงทองมาช่วยแม่ขายปลาเร็ว มันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่สั่งมาถามหน่อยที่ใครเก็บไว้ให้
จะตัด เห็นจะตัดขายมา
ลองถามซิอยู่ไหนอันนั้นแหละเล่มนั้นน่ะที่สั่งมาอยู่ไหนถามมาให้หน่อยสิ หลายบาทอยู่ สั่งแล้วค่ะต้องเข้าไมโครเวฟก่อนทานไหมแนะนำให้อุ่นนะคะด้วยวิธีการอะไรก็ได้ใส่ไมโครเวฟก็ได้หม้อไร้น้ำมันก็ได้ แต่ว่าปลาไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟนานนะคะเพราะว่าเนื้อมันสุกแล้ว 100% ไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลยค่ะ กระปุกโล มากทมเมื่อไหร่โอ้โหป๋าหนูอยู่ตั้งหลายวันป๋าไม่เรียกใช้งานหนูเลย หนูหนีกลับบ้านแล้ว หนูหนีกลับบ้านแล้วเพราะหนูเหนื่อยหลายวัน <laughs> โอ้ยถ่ายหนังเป็นอะไรที่เหนื่อยที่สุดเลย ร่างคือแบบปวดหลังมาก หนูกลับบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวหนูไปใหม่ เดี๋ยวหนูไปใหม่น่าจะหลัง25ค่ะป๋าหลัง25หลัง25ค่ะป๋า หลัง25เดี๋ยวไป นี่อินทรีแดดเดียว เอาปลาอินทรีไปปักในช่องป่าแท็กดีกว่าเว้ย น่าจะขายไม่ทันอะ ปลาอินทรีกับทุเรียนทอด เหลือทุเรียนทอดมีนะคะ แผ่นใหญ่เกรด A ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีนะคะใจดีกดตะกร้า ข้าวร้อนๆกินกับน้ำพริกคือฟินขอบคุณพี่ชานนท์ ชานนท์จุธาชานนท์อ่ะ พี่ชานนท์กดยังอ่ะ พี่ชานนท์ช่วยอุดหนุนยังอ่ะถ้ายังก็ต้องกดนะปลาอินทรีแดดเดียวนะ1แพ็คเร็วๆต้องช่วยกันแล้วนะชั่วโมงนี้ ปลา1บ้านต้องเข้าแล้ว ใครยังไม่ได้กด5บ้านแล้วขอบคุณค่ะ ใครยังไม่ได้กดต้องกดแล้วนะคะ เคยสั่งมาทานอร่อยมากทอดแล้วหั่นหัวหอมพริกกระเทียมนี่อ่ะ ไป ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวแตงนะคะขอบคุณค่ะไป เดี๋ยวเย็นนี้พาไปดูบ้านนะเมื่อกี้แอบแวบๆไปแล้วแล้ววันนี้โหนกระแสก็ออกคือเรื่องบ้านด้วยทุกคน <laughs> วันนี้โหนกระแสใครดูบ้าง สร้างบ้านแล้วก็ผู้บริษัทรับเหมาก็แบบมีปัญหากัน กับลูกบ้านกับเจ้าของบ้าน เนี่ย บ้านเท่ากับบานเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ สร้างบ้านถ้าได้แบบบริษัทแบบ ไม่ดีมีปัญหาเนี่ยโอ้ยปวดหัวงบมันบานปลายไง บางคนเนี่ยสร้างบ้านเขามีเงินจำกัดนะเวลาเขาทำอ่ะ แล้วพอเวลามันทำไปแล้วงบมันบานปลายแล้วบ้านมันไม่เสร็จเนี่ยมันคือความทุกข์เลยนะเพราะว่าบ้านมัน เวลามันต้องต่อเติมมันต้องเพิ่มเติมมันใช้เงินก้อนเยอะ มันใช้เงินก้อนเยอะ มันใช้เงินก้อนเยอะแล้วบางทีคนสร้างบ้านมีงบเรามีงบพอดีอย่างเงี้ยเราไม่ได้เหลือเงินเยอะไม่ได้เผื่อเงินไว้ตาย ไม่ได้อยู่ง่ายหรอก <coughs> ลองชิมก่อนขอบคุณคุณนิดาค่ะ ขอบคุณคุณพี่นิดานะคะหนึ่งบ้านจ่าไปกดให้หนูหน่อยเร็วอินทรีแดดเดียวทอดให้พร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟสามารถทานได้ทันทีเลยนะคะ800ท่านไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟนะปลาสุกแล้ว 100% อินทรีแดดเดียวจากทะเลค่ะแบบที่ทอดให้เสร็จนะคะไม่ใช่ปลาเค็มนะเป็นปลาแดดเดียวชนิดที่ทอดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้ะกดตะกร้าเลยจ้ะ กดตะกร้าเลยจ้ะมาแล้ว กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอหนึ่งบ้านนะจ๊ะใครยังไม่ได้กดกดเลยจ้ะ
อันนี้ดีกว่า
หนึ่งบ้านอันนี้ไม่เอา
อันนี้
หนึ่งบ้านจ้า
ของลูกค้า
โอเค เดี๋ยวออกเจจะมาโอเคค่ะออกเจอย่าลืมมาอุดหนุนนะ เดี๋ยวเขาจะจ้างไลฟ์เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์รีวิว
อ๋อนี่ นี่ไม่เอากดตะกร้าเลยขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีค่ะ ใจดีกดตะกร้าเลยค่ะอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียว
บอกเขาไปแล้วว่าจะได้ถ่ายประมาณต้นเดือนหน้า
โอเค
เลยเตรียมตัวกิน
ดีไม่ต้องอันนี้เยอะ
ใช่
ไปทุกคนมา ทุกคนจ๋ามาเลย อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานนะคะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย นะคะและอีกหนึ่งคนกำลังดูสินค้าหมายเลข2ขอบพระคุณจ้ะ727ท่านขอบพระคุณนะคะ727ท่านขอบพระคุณค่ะ ไปขอหนึ่งบ้านนะคะขอจอขอใจให้หนูด้วยเด้อ10บ้านแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่แพรรี่พี่กะทิ support ซับใจนะ <laughs> พี่กะทิ พี่กะทิสวัสดีค่ะทุกคนโอเคใช่ไหม <laughs> ชอบรูปโปรไฟล์พี่กะทิ ชอบรูปโปรไฟล์พี่กะทิ <laughs> นะคะ นะคะ กดตะกร้าค่ะสั่งซื้อจ่ายเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่อันทิยาค่ะออกเจก่อนเดี๋ยวค่อยมาสั่งขอบคุณค่ะได้เลยออกเจแล้วมาอุดหนุนหนูด้วยนะ ออกเจแล้วมาอุดหนุนด้วยนะคะเอาปลาไปทานกันเถอะค่ะทุกอย่างโอเคค่ะ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นโอเคค่ะสั่งไปแล้วนะ เอามาลองก่อนขอบคุณพี่ภัทรกรค่ะ หนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน ขอหนึ่งบ้านก่อน มาแล้วเหรอคะแม่คืออะไรคะมาแล้วเหรอคะแม่คืออะไร มาแล้วเหรอคะแม่คืออะไรออกเจจะสั่งเนี่ยมีแต่พวกกินเจหมดแล้วฉันจะขายปลาให้ใครล่ะ แล้วมีแต่พวกกินเจหมดแล้วฉันจะขายปลาให้ใครล่ะ <laughs> แล้วปลาฉันจะขายให้ใครล่ะแม่เออมีแต่พวกกินเจ โอ๊ย ปลาไม่เจค่ะ แล้วมีแต่พวกกินเจหมดแล้วฉันจะขายปลาให้ใครเนี่ย นะ ตายละ อนุโมทนากับคนที่กินเจทุกคนนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านที่ทานเจนะคะ แต่อยากจะบอกว่า เนื้อปลาอินทรี อร่อยมาก แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ปลาเค็มค่ะแม่ ไม่ใช่ปลาเค็มค่ะ มา14บ้านแล้วขอบคุณค่ะ14บ้านแล้วไป14บ้านแล้วขอบคุณค่ะ <laughs> กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าค่ะ จะเอาให้เพื่อนลองกินนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ หนูอยากจะเอาไอเนี้ยเข้าไลฟ์นาราทำยังไงดี <laughs> พี่กะทิขอบคุณค่ะ พี่กะทิขอบคุณค่ะ support นะคะ เออ ให้รู้ไว้ว่าคนคนนี้ไม่มีหมดตัวนะคะ <laughs> กระเทยไม่มีคำว่าหมดตัวค่ะ ผู้ชายอย่ามั่นนะคะ ผู้ชายอย่ามั่นค่ะ เออ กระเทยไม่มีคำว่าหมดตัวค่ะ ต้องตื่นก่อน <laughs> เออ ผู้ชายอย่ามั่นค่ะ เอาอะไรมาหมดตัวคะกระเทยไม่มีคำว่าหมดตัวหรอกค่ะ คนหมดตัวคือมึงค่ะ ไม่ใช่กู <laughs> คนที่หมดตัวคือมึงค่ะ เออ นะคะ เออ ไม่ใช่กู เออ เพราะกูมีได้เรื่อยๆค่ะ ไม่มีคำว่าหมดตัวนะคะ ของมาถึงไม่ถึง2 นาทีปลาหายอร่อยมาก เออ เป็นกำลังใจทุกคนส่งกำลังใจให้พี่กะทิเร็ว ไป เออ นะคะ <laughs> ไป กดตะกร้าค่ะ อย่าไปคิดมาก <laughs> ส่งกำลังใจให้พี่กะทิแล้วอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองกันด้วยนะคะ <laughs> อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองกันด้วยนะ เออให้กำลังใจคนอื่นแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองได้ ให้กำลังใจตัวเองกันด้วยนะคะ เออปลาน่ากินมาก รอของมาถึงนะ พี่กะทิค่ะ อย่าลืมรีวิวให้หนูด้วยนะ หนูจะได้แบบขอยืมเอาคลิปขอใช้คลิปหน่อย <laughs> เออ อย่าลืมนะคะ